แองจี้นะสิคะ จะพาไปป่วน เอ้ย จะพาไปดูความพร้อมของเหล่านักแสดงละครเวที เลือดขัตติยา The Musical ค่ะ
ผูกดวงใจเพียงเธอและฉัน
ที่เธอ
ให้
อยู่ไหน อะไรอยู่ไหน ไปไหน
อยู่นี่
ก็นั่นใคร
อ่า
หนูนายคะ ติดธิดาหลายคน
แม่แองจี้ฉันกล้านะคะ ที่ขอแอ๊บเป็นหนูนาอะแต่งานเนี้ยต้องยกนิ้วให้นักแสดงละครเวทีเลือดขัตติยา The Musical ทุกคนที่ฟิตจริงฟิตจังตั้งใจซ้อมกันฝุดๆ เพื่อการแสดงรอบแรกในวันพรุ่งนี้ โดยเฉพาะคุณบอยถกลเกียรติที่มาดูการซ้อมทุกขั้นตอน ถึงแม้ละครเวทีเรื่องนี้จะเป็นแนวโรแมนติกรักหวานซึ้ง แต่สองพระนางของเรื่องอย่างหนูนาและ Kangsom ก็ดูเฮฮาและลันลามากๆ แถมต่างคนก็ต่างเมากันมาให้ได้อมยิ้มด้วย
มีคนแอบมาว่าชอบใส่ชุดแสกอะไรมาแล้วเอากางเกงวอร์มมาใส่จริงหรือเปล่า
นี่ไง นี่ไง แต่อันนี้ยังดีนะ อันนี้เป็นเลกกิ้งนะครับ บางวันเป็นเกงวอร์มขาพองจ้ะ
จากที่หนูแต่งแบบอะไรแบบไม่ค่อยแคร์เรื่องการแต่งตัวเขามาซ้อมนะคะ พอหันไปดูแล้วโอ้โหเต็มมาก
ทำไมครับนี่เบาๆนะ
นี่คือวันนี้คือแค่เบาแล้วนะคะ บางวันเนี่ยสร้อยสิงโตอันโทนี่ นึกว่าจตุคาม
จตุคาม
หยอกล้อสนิทกันแบบเนี้ยมีหน้าล่ะที่มักโดนแซวว่าแอบกิ๊กกันอยู่ใช่มิตกลงอะไรยังไงกันคะ
ผมไม่ใช่สเปคเขาเลยครับ สเปคเขาเนี่ยนิยายของคุณธมยันตีเนี่ย จะเป็นสเปคเขาหมดเลย เรื่องอย่างแบบอะไรนะ อย่างดวงหฤทัยปะ
ค่ะ ไม่บางทีเราก็ไม่ต้องไปเร่งร้อนให้มันเจอสิคะ บางทีเวลาที่เรารักใครชอบใครนะคะ เราก็อยู่ที่ การและเวลาอันสมควรนะคะ ตอนนี้ค่ะ 085 82 ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย